ตั้งใจมากเลยว่าจะล้างแค้น teamer แต่ทำไมฉันล้างแค้นไม่ได้ อ้าว ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chinvigo เองเนาะ วันนี้ผมก็คนมาจะมีชื่อว่า Murder Mystery 2 เองเนาะ เมื่อกี้ผมก็ได้เจอ teamer เนาะ แล้วก็ teamer ออกไปแล้วนั่นเองเนาะ ก็ รู้สึกอยากจะ รู้สึกอยากจะฆ่ามันมากเลย ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรเนาะ คนนี้หรือเปล่าวะ คนที่แบบเติมได้เยอะเวลเยอะๆอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นสูงนะ โอเคไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บเหรียญก่อน ฟาร์มเหรียญก่อน แล้วก็หาจังหวะ เฮ้ย ผมเจอฆาตกรแล้ว ฆาตกรอยู่ตรงนู้น แล้วผมจะต้องไปเอาปืนละ เพราะว่าปืนมันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้อะดิ ใช่ปะ ปืนต้องไม่อยู่ไกลจากตรงนี้สิ หรือว่าไม่มีคนยิง อ้าว อยู่ดีเดินไปก็เจอฆาตกร ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราต้องหาจังหวะตอนที่เราได้เป็นฆาตกรนั่นเอง ผู้ชมเราจะไป โหวต map กันเนาะ โหวต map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  ทุกคนตามมาเร็ว FC ตามมา มาคุณผู้ชมเราจะต้องมาโหวต map กันก่อนเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เป็นฆาตกรไหม แต่ว่าถ้าเกิดได้เป็นก็ดีอ่ะ เนี่ยแบบได้เป็นฆาตกรแบบหลายๆตามันก็จะยิ่งดีเข้าใหญ่เลย ตึ๊ด ใช่คำว่าสีเขียวอ่ะ มันมาแทบทุกคลิปเลยเนาะ <laughs> มันมาแทบทุกคลิปไปแหละเนาะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม นี่เพิ่งตาที่2เอง เราจะพยายามไม่บ่นมากแล้วกัน เสียดายเว้ยพวก teamer มันไปแบบมันออกไปแล้วอะเนาะ เราก็แบบถ่ายไม่ทัน เสียดาย เสียดาย ไอ้พวก teamer ก็คือพวกที่แบบไม่ชอบฆ่ากัน ก็คือแบบ อาจจะวันในวันกัน ตอนช่วงท้ายๆแทนที่คุณเนี่ยไปทำในเซิร์ฟวี แล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องของวันวีวันเนี่ย ทำไมคุณไม่ทำแบบพวกแบบเซิร์ฟ VIP อย่างเงี้ย เพราะว่าในเซิร์ฟ VIP คุณก็สามารถทำได้ปะ แต่บางคนเขาก็ไม่ บางคนเขาก็ไม่รู้สึกนะแบบการที่ teamer แล้วมันผิดอะไรยังไง เหมือนเขาไม่รู้นะว่าการ teamer ผิดอะไรที่ ฆาตกรฆ่ากันแล้ว ฆาตกรเริ่มฆ่าคนแล้วตอนนี้ แต่เราขอไปตรงนี้ก่อน เราจะได้ไปทางที่ปลอดภัยนะ แบบฆาตกรจะหาเราไม่เจออะไรอย่างเนี้ย แต่สักพักฆาตกรอาจจะหาเราเจอก็ได้นะถ้าเกิดมันใช้ส่วนของ perk เอ็กซเรย์เนาะ ดูก่อนนะว่ามันใช้ perk เอ็กซเรย์ไหมโอเคมันใช้ perk นินจาเนาะเพราะเราไม่ได้ยินเสียงเลย โอเค อันนี้คือเราจะโอ้โหย เพราะว่าคนน่าจะตายไปหลายคนอยู่นะเพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงมีดหรือว่าการฆ่ากันเท่าไหร่ ว่าแต่เสียงปืนอยู่ไหนเสียงปืนถ้าจะไม่ได้ยินเสียงปืนเลย อ๋อเนี่ยเสียงอ๋อเนี่ยฆาตกรกำลังฆ่าอยู่ ฆาตกรกำลังจะกระโดดสแปมจัมป์เหมือนจิงโจ้ไงก็ไม่รู้สิ ผมว่ามัน camper แน่เลยถ้าเกิดมันฆ่าได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่แคมป์มันไม่แคมป์ FC ไปเก็บปืนแล้วตอนนี้ เราจะต้องตามเข้าไปก่อน อุ้ย โอเคโอเคตอนนี้คือมันไม่เล็งเรามันไม่เล็งเราแต่มันเล็งเอา FC ของผมเพราะว่าเขามีปืนเนาะโอเคไม่เป็นไร โอ้โห spam jump ของแท้ว่ะ spam jump ของแท้ ไม่เนี่ยมันกระโดดเนี่ย มันกระโดดมันก็เอาเปรียบคนอื่นเนี่ย แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะแต่ว่า คุณอะถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆอะคุณอาจจะแบบ โดนแบบ อักสตริปอะไรเข้ามาได้เนาะคือแบบโดน ดุโดนด่าเข้ามาในแชทอะง่ายๆว่าแบบการที่คุณทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ แย่ บางคนเขาก็ไม่ชอบจริงๆอะเนาะ ไปคุณผู้ชมเราจะไปโหวตแมปแต่ก็น่าจะไม่ทันละ น่าจะมีคนโหวตแมปไปก่อนเราแล้ว เฮ้ย Innocent อีกแล้วเหรอ เฮ้ย อ๋อเนี่ยสาย อ้าว ฆาตกรออกหรือเปล่า หรือว่าฆาตกร reset ฆาตกร reset หรือว่าฆาตกรออกกันแน่ ตอนนี้คือเริ่มไม่แน่ใจ คือเริ่มงงแล้วตอนนี้ว่า อ๋อ น่าจะเหมือนมีคนจอยเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็แบบ นั่นแหละ พอมีคนจอยเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็ออกไปเลย <laughs> แบบเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเซิร์ฟเนี่ยเนาะ แต่แบบ ก็นั่นแหละ อะไรอ่ะ มันคืออะไรนี่ ไม่เข้าใจ ใช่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 เลยแหละ innocent ตลอดเลย เราต้องหาจังหวะให้ได้แล้ว ผมเจอฆาตกรแล้วฆาตกรคือเบคอน โอเค ฆาตกรมันเห็นกูไหมเนี่ย ฆาตกร เฮ้ย เก็บปืน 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 โอ้ยโดนเนี้ยอีกแล้วอ่ะ ไปเล่นคนอื่น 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 ไม่ใช่ไปเล่นกูเฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย เกือบแล้ว นั่นให้เรายังพอแบบนี้ได้อยู่ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบตาย เกือบตาย ทุกคนครับ นี่มันตาที่ 4 ตาที่ 5เนาะ แต่นี่มันก็ยังเป็น innocent เหมือนเดิม นี่คือความเกลือ ดีๆนี่เอง เฮ้ย โซลิกัน เบคอนไม่ใช่ฆาตกรเบคอนไม่ใช่ฆาตกรอีกใช่ไหมกลัวเบคอนจะเป็นฆาตกรแบบสี่ตาห้าตาที่แบบเนี้ยเออ นี่ใครเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้นะครับก็คือจะแบบฟาร์มเลยไปก่อนเนาะเออฟาร์มไปเลยฟาร์ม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  เอาจริงๆถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละเออเฮ้ย แบบเป็นคนรวยเป็นคนรวยนะโอ้โหแล้วแบบนอนตายเลยอ่ะเออง่วงนอนเหรอครับเนี่ย <laughs> ง่วงนอนเหรอครับเฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า <laughs> ไปทางนี้ดีกว่าเรา ไปทางนี้ดีกว่าเนาะเฮ้ย มา ไม้คาสดีเออตายไปเลยว้าติดเชื้อไปเลยว้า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 ยติดเชื้อไปเลย ไม่ ไม่จริงทำไมคุณต้องทำกับแบบนี้กับฉันด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ๆตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ